อาถรรพ์เขี้ยวตัน EP 1 รอยตีนปีศาจ แสงตะวันสุดท้ายกำลังจะลับขอบฟ้า ทิ้งให้เทือกเขาดงพญาเย็นจมดิ่งลงสู่ความสลัวราง กลิ่นสาบสางของใบไม้เน่าและดินชื้นลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ พรานบุญ ชายวัยกลางคนที่มีใบหน้ากรานโลก และรอยแผลเป็นแนวยาวที่โหนกแก้ม กระชับปืนลูกซองเดี่ยวตราเสือคู่ใจไว้ในมือแน่น เขาหยุดกระทันหันจนคณะสำรวจ3 วันที่ตามหลังมาต้องชะงักตาม มีอะไรเหรอครับพราน กิติหัวหน้าคณะสำรวจหนุ่มจากเมืองกรุงถามขึ้นพร้อมเช็ดเหงื่อที่ไหลเข้าตา พรานบุญไม่ตอบ แต่ลดตัวลงคุกเข่ากับพื้นดินที่แฉะชื้น เขาใช้มือที่สากกร้านปัดเศษใบไม้ออก เผยให้เห็นรอยเท้าสัตว์ชนิดหนึ่ง มันคือรอยกีบเท้าหมูป่า แต่มันใหญ่โตจนน่าประหลาดใจ ขนาดของมันกว้างกว่าฝ่ามือของพรานบุญเสียอีก และที่น่าสยดสยองคือ รอยนั้นกดลึกลงไปในดิน ราวกับเจ้าของร่างมีน้ำหนักมหาศาลผิดธรรมชาติ มันไม่ใช่แค่หมู พรานบุญพึมพำ เสียงของเขาสั่นเครืออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน รอยกีบแบบนี้ กีบหน้าซ้ายที่บิดเบี้ยวเล็กน้อย นี่คือไอ้เขี้ยวเกพญาหมูโทนที่ชาวบ้านลือกันว่ามันกินคนเป็นอาหาร กิติและทีมงานแลกเปลี่ยนสายตากันอย่างไม่เชื่อถือ พรานก็พูดเกินไป หมูป่าที่ไหนจะกินคน มันก็แค่สัตว์ป่าตัวใหญ่กว่าปกติเท่านั้นแหละ พรานบุญแขนหัวเราะในลำคอ ถ้ามันเป็นแค่สัตว์ป่า พ่อผมคงไม่ตายด้วยน้ำมือมัน และปืนอาคมของตาหลวงที่ผมพกมาคงไม่สั่นรัวแบบนี้ เขาชี้ไปที่ถุงผ้ากำมะหยี่ที่คาดอยู่ที่เอว ซึ่งบรรจุเครื่องรางและกระสุนลงอาคมไว้ ยิ่งเดินลึกเข้าไปในหุบเขากินคน บรรยากาศก็ยิ่งวังเวง นกป่าที่เคยส่งเสียงเจี๊ยวแจ้วกลับเงียบกริบราวกับนัดหมาย มีเพียงเสียงสวบสาบของเท้าที่ย่ำไปบนใบไม้แห้ง ทันใดนั้น กลิ่นคาวเลือดรุนแรงก็โชยมาตามลม มันคาวจัดจนกิติเกือบจะอาเจียน ที่โคนต้นไทรยักษ์ พวกเขาพบซากของเสือโคร่งตัวเคิง ราชาแห่งป่ากลับกลายเป็นเพียงเศษเนื้อที่ถูกฉีกทุ้ง กระดูกซี่โครงแตกละเอียดเหมือนถูกของแข็งกระแทกอย่างแรง ลำไส้ลากยาวไปตามพื้นดิน แต่ที่ประหลาดที่สุดคือ หัวของเสือหายไป เหมือนถูกกระชากออกด้วยแรงมหาศาล เสือตัวนี้ตายมาไม่เกิน1 ชั่วโมง พรานบุญวิเคราะห์ สายตาสอดส่ายไปรอบมืด หมูตัวนี้ไม่ได้ล่าเพื่อกิน แต่มันล่าเพื่อประกาศอาณาเขต มันมีเขี้ยวตันที่ผ่านการลงของทางคุณไสยจากเจ้าป่าเจ้าเขา ใครที่ครอบครองมันจะคงกระพัน แต่มันจะแลกมาด้วยจิตใจที่โหยหิวเลือดไม่จบสิ้น ทันใดนั้นเสียงแครก แครก ดังมาจากพุ่มไม้ทึบเบื้องหน้า แสงไฟฉายของกิติสาดไปพบกับดวงตาสองดวงที่สะท้อนแสงไฟเป็นสีแดงก่ำดั่งโลหิต มันไม่ใช่ดวงตาของสัตว์ปกติ แต่มันแฝงไปด้วยความอาฆาตและสติปัญญาแบบมนุษย์ พรานบุญรีบยกปืนขึ้นประทับบ่า ถอยไป อย่ามองตามมัน เขาร้องตะโกน แต่ไม่ทันเสียแล้ว ร่างมหึมาสีดำทมิฬพุ่งทะยานออกจากพุ่มไม้ด้วยความเร็วราวกับปีศาจ พรานบุญเหนี่ยวไกทันที ตูม เสียงปืนดังก้องคำปนานไปทั่วป่า นกป่าแตกตื่นบินว่อน แต่ว่าร่างสีดำนั้นกลับไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน มันสะบัดหัวที่เต็มไปด้วยขนหยาบกระด้าง และเผยให้เห็นเขี้ยวสีขาวนวลที่งอกยาวบิดโค้งขึ้นไปถึงลูกตา เขี้ยวชิ้นนั้นเปล่งประกายสีทองจางๆท่ามกลางความมืด พญาหมูแผดเสียงคำรามที่ฟังดูเหมือนเสียงหัวเราะของคนแก่ ก่อนจะหายลับลงในความมืด ทิ้งไว้เพียงรอยเท้าและกลิ่นสาบที่เย็นยะเยือก พรานบุญทรุดตัวลงมองปืนในมือที่ลำกล้องบวมเบี้ยว มันเริ่มแล้ว พรานบุญพูดด้วยน้ำเสียงหมดหวัง คืนนี้จะไม่มีใครในพวกเราได้หลับไหล และบางคนอาจไม่ได้เห็นแสงตะวันของวันพรุ่งนี้ อาถรรพ์เขี้ยวตัน EP 2 กระสุนด้าน ควันปืนยังคงอบอวลอยู่ในอากาศที่หนาวเหน็บ พรานบุญยืนนิ่งมองลำกล้องปืนลูกซองที่บวมเป่งจนเสียรูป มือที่เคยนิ่งมั่นคงของเขาบัดนี้สั่นระริก ไม่ใช่เพราะความกลัวต่อความตาย แต่เพราะความกลัวต่ออำนาจที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ มันบ้านะพราน ปืนกระบอกนี้ล้มช้างได้เลยนะ ทำไมมันถึงไม่ระคายผิวหมูตัวนั้นเลย กิติตะคอกออกมาด้วยสติที่เริ่มจะกระเจิง แสงไฟฉายในมือของเขาสั่นไหวไปมา จนทำให้เงาของต้นไม้รอบข้าง ดูเหมือนมือปีศาจที่พยายามจะเอื้อมมาลากพวกเขากลับไป ผมเตือนคุณแล้ว พรานบุญตอบเสียงต่ำ พลางหยิบย่ามคาดเอวขึ้นมา เขี้ยวหมูตันที่มันครอบครองอยู่คือของทนสิทธิ์ มันคือของวิเศษที่เกิดมาเพื่อคุ้มครองกาย แต่นี่มันไม่ใช่ของธรรมชาติธรรมดา มันถูกปลุกเสกด้วยวิชาอาคมสายดำ กระสุนตะกั่วธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้หรอก พรานบุญรีบสั่งให้ทุกคนล้อมวงเข้าหากันกลางลานดินแคบๆ เขาหยิบขี้ผึ้งอาคมขึ้นมาป้ายที่เปลือกตาของสมาชิกคณะสำรวจทุกคน พร้อมกำชับว่า จากนี้ไป ใครเห็นอะไรอย่าทัก ใครได้ยินเสียงใครเรียกชื่อ ห้ามขานรับเด็ดขาด ถ้าพวกคุณก้าวขาออกจากวงล้อมนี้แม้แต่ก้าวเดียว ผมก็ช่วยพวกคุณไม่ได้ กลางดึกคืนนั้น บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้น ทันใดนั้น ชัย หนึ่งในทีมงานที่มีนิสัยสอดรู้สอดเห็น ก็สังเกตเห็นวัตถุบางอย่างสะท้อนแสงจันทร์อยู่ที่ริมพุ่มไม้ มันคือชิ้นส่วนสีขาวนวลยาวประมาณ1 นิ้ว ที่หักกระเด็นออกมาตอนที่พญาหมูเข้าปะทะกับกิ่งไม้ใหญ่ ชัยอาศัยจังหวะที่พรานบุญกำลังนั่งบริกรรมคาถา ค่อยๆ คลานออกจากวงล้อมด้วยความโลภ ถ้าเป็นเขี้ยวหมูตันจริง เอาไปขายในเมืองคงรวยเละ เขาคิดในใจ เมื่อมือของเขาแตะเข้ากับเศษเขี้ยวนั้น ความรู้สึกเย็นวาบแล่นปราดเข้าสู่หัวใจทันที แต่มันไม่ใช่ความเย็นธรรมดา มันคือความเย็นที่เสียดแทงไปถึงกระดูก ฮู้ เสียงคำรามแหลมเล็กที่ไม่ใช่ทั้งคนและสัตว์ดังขึ้นข้างหูของชัย ชัยสะดุ้งสุดตัวและมองไปที่เศษเขี้ยวในมือ บัดนี้มันไม่ได้เป็นสีขาวนวลอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลับมีเส้นเลือดฝอยสีแดงผุดขึ้นมาทั่วชิ้นส่วน และเริ่มชุ่มไปด้วยเลือดสดๆ ที่ซึมออกมาจากผิวสัมผัส พราน พรานครับ ช่วยผมด้วย ชัยร้องลั่น แต่เมื่อเขามองกลับไปที่ค่ายพัก เขากลับเห็นเพื่อนๆและพรานบุญนั่งนิ่งสนิทเหมือนหุ่นปั้น แสงไฟจากกองไฟกลายเป็นสีเขียวสลัว ทุกอย่างดูบิดเบี้ยวไปหมด พรานบุญลืมตาขึ้นโพลง ไอ้ชัย เข้ามาในวง เขารีบหยิบกระสุนอาคมสีทองแดงที่สลักอักขระขอมโบราณออกมา ยัดใส่ปืนสำรองอีกกระบอกหนึ่ง แต่มันสายไปเสียแล้ว ร่างสีดำมหึมาของพญาหมูเขี้ยวตันโผล่ออกมาข้างหลังชัย มันไม่ได้พุ่งชนเหมือนสัตว์ป่า แต่มันยืนด้วยสองขาหลังครู่หนึ่ง ยืนตระหง่านอยู่เหนือหัวของชัย ดวงตาสีแดงของมันจ้องมองเหยื่อด้วยความสมเพช ชัยพยายามจะยกปืนสั้นขึ้นยิง แต่ทว่า แฉะ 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 กระสุนทุกลูกด้านสนิท ราวกับว่าดินปืนข้างในกลายเป็นทราย กระสุนด้าน อาถรรพ์มันปิดทางปืนหมดแล้ว พรานบุญอุทานด้วยความตกใจ ในวินาทีนั้นพญาหมูเขี้ยวตัน ใช้เขี้ยวที่เหลืออยู่เพียงข้างเดียวขวิดร่างของชัยลอยละวิวไปปะทะกับต้นไทรยักษ์ เสียงกระดูกหักดังกรอบชัดในความเงียบ ชัยไม่ทันได้ร้องออกมาด้วยซ้ำ ร่างของเขาก็สลบเหมือด พร้อมกับเศษเขี้ยวที่ซึมหายเข้าไปในฝ่ามือของเขาเอง พญาหมูเขี้ยวตันหยุดชะงัก มันหันมาจ้องมองพรานบุญ จมูกของมันฟุดฟิตสูดกลิ่นเลือดและกลิ่นอาคม พรานบุญรีบสาดสารเสกใส่กลางอากาศพร้อมท่องคาถาพ่นไฟ แต่มันทำได้เพียงแค่ชะลอให้พญาหมูถอยหลังไปเพียงไม่กี่ก้าว มันไม่ได้ต้องการชีวิตเราทุกคนในตอนนี้ พรานบุญกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ ขณะมองดูร่างของชัยที่ถูกบางอย่างลากหายไปในความมืด มันกำลังเพาะเชื้อ เขี้ยวที่หักนั่นคือคำสาป ใครที่แตะต้องมันจะเป็นส่วนหนึ่งของมัน คืนนั้นไม่มีใครขยับเขยื้อน กิตินั่นกอดเข่าร้องไห้อยู่ข้างกองไฟที่มอดลงเรื่อยๆ ขณะที่พรานบุญต้องใช้มีดหมอกรีดเลือดตัวเองหยดลงบนพื้นเพื่อทำเขตอาคมป้องกันขั้นสูงสุด โดยที่เขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันนรกที่ไม่มีวันตื่น อาถรรพ์เขี้ยวตัน ตอนที่3พันธสัญญาเลือด ฟ้าสางที่ดงพญาเย็นไม่ได้นำมาซึ่งความหวัง แต่นำมาซึ่งความสยดสยองที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แสงสีทองอ่อนๆรำไรผ่านยอดไม้หนาทึบ เผยให้เห็นร่างของชัยที่นอนนิ่งอยู่โคนต้นไทรใหญ่ ร่างกายของเขาบิดเบี้ยวผิดรูปไปจากเดิม ผิวหนังตามร่างกายเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาดำและหยาบกร้านเหมือนหนังหมูป่า แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือฝ่ามือขวาที่แผลเริ่มเน่าเปื่อย และมีปลายสีขาวของเขี้ยวค่อยๆแทงทะลุหลังมือออกมา เขี้ยว มันกำลังงอกออกมาจากตัวเขา กิติพูดด้วยเสียงสั่นเครือ พลางก้าวถอยหลังด้วยความขยะแขยง พรานบุญมองภาพนั้นด้วยสายตาเคร่งเครียด อาถรรพ์เขี้ยวตันมันเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว ไอ้ชัยไม่ได้ถูกฆ่า แต่มันกำลังถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นขี้ข้าของพญาหมู ถ้าตะวันตกดินวันนี้ แล้วเรายังดึงเขี้ยวออกไม่ได้ มันจะกลายเป็นสมิงหมูที่คอยล่าพวกเราเอง พรานบุญตัดสินใจทำสิ่งสุดท้ายที่เขาไม่อยากทำ เขาหยิบผืนผ้าใบเก่าๆที่ห่อหุ้มวัตถุบางอย่างออกมา มันคือมีดหมอเหล็กน้ำพีของบรรพบุรุษที่ใบมีดมีรอยบิ่นและคราบเลือดฝังแน่น เขาจัดแจงถางหญ้าทำพิธีวงกลม7ชั้น แล้วนำด้ายสายสิญจน์สีแดงที่ย้อมด้วยเลือดไก่ป่ามาล้อมรอบตัวชัยไว้ การจะแก้คำสาปนี้ต้องใช้พันธสัญญาเลือด พรานบุญอธิบาย ผมต้องถอดจิตเข้าไปในภวังค์ของมัน เพื่อกระชากวิญญาณไอ้ชัยกลับมา แต่ในระหว่างที่ผมทำพิธี ร่างกายของผมจะไร้การป้องกัน พวกคุณต้องรักษาไฟกองนี้อย่าให้ดับ แล้วห้ามให้ใคร หรืออะไรข้ามเส้นแดงนี้เข้ามาเด็ดขาด พรานบุญนั่งบริกรรมคาถา เสียงสวดงึมงำเป็นภาษาโบราณดังสะท้อนไปมาในป่า ทันใดนั้น ลมพัดแรงกระชากใบไม้ร่วงกราว กลิ่นสาบสางของสัตว์ป่ารุนแรงขึ้นจนแทบสำลัก ในนิมิตของพรานบุญ เขาไม่ได้อยู่ในป่า แต่เขายืนอยู่กลางทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยเลือดสีแดงฉาน และตรงหน้าเขาคือพญาหมูเขี้ยวตันที่มีขนาดใหญ่โตเท่าภูเขาเหล่ากา เจ้าพรานหน้าโง่ พ่อของเจ้าก็ตายด้วยความจองหองแบบนี้ เจ้าคิดหรือว่าเหล็กน้ำพีเพียงเล่มเดียวจะสู้กับอำนาจเจ้าป่าเจ้าเขาได้ ข้าไม่ได้มาเพื่อฆ่าท่าน แต่มาเพื่อขอคืนวิญญาณของเด็กคนนี้ พรานบุญตะโกนพร้อมยกมีดหมอขึ้นชี้หน้า ขณะเดียวกันในโลกความจริง รอบวงล้อมของกิติเริ่มมีเสียงฝีเท้าเดินวนไปมา เสียงนั้นไม่ใช่เท้าหมู แต่มันเหมือนเสียงคนเดินลากเท้า กิติสาดไฟฉายไปรอบๆ แล้วต้องช็อกเมื่อเห็นร่างสีดำตะคุ่มๆหลายสิบร่างยืนอยู่หลังแนวต้นไม้ พวกมันคือเปรตป่า หรือวิญญาณพรานป่าที่เคยตายเพราะพญาหมูตัวนี้ พวกมันถูกสั่งให้มาทำลายพิธี พราน พรานบุญ พวกมันมาแล้ว กิติร้องเรียก แต่พรานบุญยังคงนั่งนิ่งสนิท เลือดไหลออกจากจมูกและหูของเขา เป็นสัญญาณว่าการต่อสู้ในนิมิตกำลังดุเดือด พญาหมูในนิมิตพุ่งเข้าชนพรานบุญอย่างแรงจนเขากระเด็นไป พรานบุญกัดฟันกรีดเลือดจากฝ่ามือตัวเองทาลงบนใบมีดหมอ ด้วยเลือดของพรานผู้สืบทอด ข้าขอยกเลิกสัญญาของป่า เขาทิ่มมีดหมอลงบนดินในนิมิต เกิดแสงสว่างวาบระเบิดออก ร่างของชัยในโลกความจริงดิ้นพล่านและกรีดร้องด้วยเสียงแหลมสูง เขี้ยวที่แทงออกมาจากมือเริ่มปริแตก พรานบุญลืมตาโผล่ขึ้นพร้อมกับพ่นเลือดคำโตออกมาใส่หน้าอกของชัย ออกไป พรานบุญตะคอกสุดเสียง สิ้นคำนั้น เศษเขี้ยวที่ฝังในมือชัยก็กระเด็นหลุดออกมา แต่มันกลับไม่ตกลงพื้น มันกลับพุ่งหายเข้าไปในป่าลึกราวกับมีชีวิต พญาหมูแผดเสียงร้องโหยหวนจากที่ไกลๆ เป็นสัญญาณว่ามันพิโรธถึงขีดสุด พรานบุญหอบหายใจรัวๆ เขามองดูชัยที่เริ่มกลับมามีผิวหนังปกติ แต่ยังสลบไสล เราช่วยมันได้แค่ตัว แต่วิญญาณของมันถูกตีตราไว้แล้ว พรานบุญมองไปที่มือของเขาที่มีรอยแผลเป็นใหม่เกิดขึ้นแล้ว และตอนนี้ผมเองก็ติดหนี้เลือดกับมันแล้วเหมือนกัน อาถรรพ์เขี้ยวตัน EP 4 คืนพระจันทร์ดับ บรรยากาศในป่าดงพญาเย็นยามนี้ดูเหมือนจะนิ่งสนิทกว่าทุกวัน แต่มันคือนิ่งสงดก่อนพายุจะมา ท้องฟ้าด้านบนไร้ซึ่งแสงจันทร์ มีเพียงหมู่ดาวริบหรี่ที่ถูกเมฆดำทะมึนบดบังจนมืดมิด พรานบุญพยุงร่างที่บอบช้ำของตนเองนำคณะสำรวจที่เหลือเพียงไม่กี่คน เดินโซซัดโซเซตามรอยเลือดสีดำคล้ำที่ลากยาวไปตามพื้นดิน เราจะไปไหนกันพราน ทางนี้มันไม่ใช่ทางออกป่า กิตติถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แบกชัยที่ยังไม่สติไว้บนหลัง มันไม่ได้ลากเราไปทางออก แต่มันกำลังลากเราไปที่รังของมัน พรานบุญตอบโดยไม่หันกลับมามอง ถ้าไม่จัดการต้นตอของเขี้ยวตันในคืนพระจันทร์ดับแบบนี้ เราจะไม่มีวันหลุดพ้นจากเขตอาคมของมันได้เลย ทุกก้าวที่เราเดินมา เรากำลังวนอยู่ในอ่างที่มันสร้างไว้ รอยเลือดนำทางพวกเขามาจนถึงหน้าผาสูงชัน ที่มีโพรงถ้ำขนาดมหึมาอ้าปากค้างอยู่ กลิ่นที่โชยออกมาจากถ้ำนั้นไม่ใช่กลิ่นสาบสัตว์ทั่วไป แต่เป็นกลิ่นสาบศพที่หมักหมม ผสมกับกลิ่นธูปหอมอย่างประหลาด พรานบุญจุดใต้ไฟขึ้น แสงไฟวูบวาบเผยให้เห็นผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยภาพเขียนสีกระดำกระด่าง รูปพรานป่าในสมัยโบราณที่กำลังก้มกราบไหว้หมูป่าขนาดพญายักษ์ เมื่อเดินลึกเข้าไป ใจกลางถ้ำกลับกลายเป็นลานกว้างที่มีโครงกระดูกมนุษย์กองพะเนินเป็นภูเขาเหลากา แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือ โครงกระดูกเหล่านั้นทุกร่างไม่มีส่วนกะโหลก นี่มันไม่ใช่รังหมู นี่มันศาลเจ้า กิตติอุทานออกมาด้วยความสยองขวัญ พรานบุญชี้ไปที่แท่นหินใจกลางถ้ำ บนนั้นมีกะโหลกมนุษย์ที่สลักลวดลายอักขระขอมโบราณไว้เต็มพื้นผิว และมีเขี้ยวหมูตันขนาดใหญ่เสียบทะลุตรงกลางหน้าผากกะโหลกนั้น แสงสีทองหม่นๆเปล่งประกายออกมาจากเขี้ยวชิ้นนั้นเป็นจังหวะ ราวกับเสียงหัวใจเต้น ความจริงมันเป็นแบบนี้เอง พรานบุญพึมพำ เขี้ยวหมูตันชิ้นนี้ไม่ได้เกิดจากตัวมันเอง แต่มันคือตะกรุดกระดูกที่พรานทมิฬในอดีตสร้างขึ้น โดยนำเขี้ยวหมูไปฝังไว้ในหัวกะโหลกของพรานที่เก่งที่สุด เพื่อสูบเอาวิญญาณและอาคมมาไว้ในชิ้นเดียว พญาหมูตัวนั้นไม่ใช่สัตว์ แต่มันคือผู้พิทักษ์ที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยคำสาปนี้ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังสนั่นหวั่นไหวมาจากเงามืด พญาหมูเขี้ยวตันปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ได้ดูเหมือนเดิม ร่างกายของมันขยายใหญ่ขึ้น ขนสีดำของมันหลุดร่วงจนเห็นผิวหนังสีแดงฉานที่มีอักขระขอมผุดขึ้นมาทั่วตัว ดวงตาที่เคยเป็นสีแดง กลับกลายเป็นสีขาวโพลนไร้แววตา มันรู้ว่าเรามาที่นี่เพื่อทำลายหัวใจของมัน พรานบุญตะโกน กิติ เอาชัยไปวางไว้หลังแท่นหิน ผมจะสะกดมันไว้ให้คุณหาจังหวะใช้น้ำมันพรายที่อยู่ในขวดนี้ราดลงบนกะโหลกแล้วจุดไฟเผาซะ พรานบุญถอดเสื้อออก เผยให้เห็นรอยสักยันต์เต็มแผ่นหลัง เขาหยิบมีดหมอขึ้นมาคาบไว้ที่ปากแล้วร่ายมนต์ปลุกตัว ตัวของพรานบุญสั่นสะท้าน ผิวหนังกลายเป็นสีแดงจัดเหมือนสำริด พญาหมูพุ่งใส่พรานบุญด้วยแรงปะทะที่เหมือนรถบรรทุกชน แต่พรานบุญกลับใช้มือเปล่าคว้าเขี้ยวของมันไว้ได้ เอิกเร็วเข้ากิติ ผมยื้อได้ไม่นาน พรานบุญคำรามพร้อมเลือดที่กระเด็นออกจากปาก ในวินาทีที่กิติกำลังจะราดน้ำมันพราย เขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง บนกะโหลกที่สลักอักขระนั้น มีชื่อหนึ่งสลักไว้เป็นภาษาไทยโบราณที่เขาสามารถอ่านได้ คือชื่อพรานยอด ซึ่งเป็นชื่อปู่แท้ๆของพรานบุญที่หายสาบสูญไปในป่าแห่งนี้ พญาหมูสะบัดพรานบุญกระเด็นกระแทกผนังถ้ำมันหยุดยืนนิ่งหน้าแท่นหิน น้ำตาที่เป็นเลือดไหลออกมาจากตาขาวโพลนของมัน มันไม่ได้มองกิติเป็นศัตรู แต่มันจ้องมองไปที่พรานบุญด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโหยหา อาถรรพ์เขี้ยวตัน EP 5 ผู้สืบทอดเขี้ยวอาถรรพ์บทจบ ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วถ้ำอาถรรพ์ครู่หนึ่ง มีเพียงเสียงหอบหายใจอย่างหนักหน่วงของพรานบุญที่ร่างกระแทกติดผนังถ้ำ เลือดสีแดงสดไหลอาบใบหน้าที่กรานโลก กิติยืนมือสั่นเทา ลูกน้ำมันพรายในมือเกือบหลุดร่วง สายตาของเขาจับจ้องไปยังชื่อ พรานยอด บนกะโหลกสลักอาคมนั้น พราน นี่มันกะโหลกปู่ของพรานเหรอ กิติละล่ำละลักถาม พรานบุญพยุงตัวลุกขึ้นอย่างยากลำบาก เขามองไปที่พญาหมูยักษ์ที่บัดนี้ไม่ได้มีท่าทีดุร้าย แต่มันกลับยืนก้มหัวนิ่งอยู่หน้าแท่นหิน ดวงตาขาวโพลนของมันสะท้อนแสงไฟไกวไปมา ใช่ ปู่ผมไม่ได้หายสาบสูญ แต่เขาถูกพรานทมิฬใจชั่วฆ่าเพื่อทำพิธีกักวิญญาณ เอาวิญญาณพรานที่เก่งที่สุดมาเป็นทาสเฝ้าเขี้ยวตันชิ้นนี้ พญาหมูแผดเสียงร้องเศร้าสร้อย มันค่อยๆเดินเข้ามาหาพรานบุญ พลางใช้จมูกดุนที่มือของเขา เหมือนสัตว์ที่พบเจ้าของ พรานบุญยกมือที่สั่นเทาขึ้นลูบหัวที่เต็มไปด้วยขนหยาบกระด้างของมัน ปู่รอผมมาตลอด รอให้ใครสักคนมาปลดปล่อย หรือไม่ก็มาสืบทอด เราเผามันเลยสิพราน เผากะโหลกนั่นซะ ทุกอย่างจะได้จบ กิติตะโกน พลางเปิดจุกขวดน้ำมันพราย ถ้าเผาตอนนี้ วิญญาณปู่ผมจะแตกสลาย ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด พรานบุญขัดขึ้น เสียงของเขาเด็ดเดี่ยว และอาถรรพ์เขี้ยวตันจะหาที่อยู่ใหม่ มันจะพุ่งเข้าหาคนที่อ่อนแอที่สุดในที่นี้ ซึ่งก็คือไอ้ชัย หรือไม่ก็คุณ พรานบุญหันไปมองกิติด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำลา มีทางเดียวที่จะจบเรื่องนี้ โดยไม่เสียใครไปมากกว่านี้ คือต้องมีผู้สืบทอดที่มีอาคมแกร่งพอจะสะกดเขี้ยวชิ้นนี้ไว้ในร่างมนุษย์ ไม่ใช่ร่างเดรัจฉาน พรานบุญเดินตรงไปที่แท่นหิน เขาหยิบมีดหมอเหล็กน้ำพี้ขึ้นมา แล้วแทงเข้าที่ฝ่ามือตัวเองจนทะลุ เลือดของพรานผู้สืบเชื้อสายไหลหยดลงบนกะโหลกของพรานยอด ทันใดนั้นถ้ำทั้งถ้ำสั่นสะเทือนรุนแรง แสงสีทองจากเขี้ยวหมูตัน พุ่งวาบเข้าสู่ร่างของพรานบุญ ร่างของเขาบิดเกร็ง เส้นเลือดปูดโปร่งตามลำตัว อักขระยันต์บนหลังเรืองแสงสีแดงฉาน กิติ พาสิ่งของทั้งหมดออกไปจากป่านี้ อย่าหันกลับมามอง และห้ามบอกใครว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ พรานบุญคำราม เสียงของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงทุ้มต่ำและทรงพลังเกินมนุษย์ พญาหมูยักษ์ค่อยๆ สลายกลายเป็นกลุ่มควันสีดำและซึมเข้าไปในร่างของพรานบุญ กะโหลกบนแท่นหินแตกสลายกลายเป็นผงธุลี เหลือเพียงเขี้ยวหมูตันสีขาวบริสุทธิ์ ที่บัดนี้ฝังเข้าไปอยู่ในกรามของพรานบุญอย่างสมบูรณ์ กิติเรียบแบกร่างของชัยที่เริ่มได้สติวิ่งออกจากถ้ำอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อเขาหันกลับไปมองที่ปากถ้ำเป็นครั้งสุดท้าย ท่ามกลางความมืดมิดของคืนพระจันทร์ดับ เขาเห็นร่างของพรานบุญยืนตระหง่านอยู่ เงาของพรานบุญที่ทอดลงบนพื้นดินไม่ได้เป็นรูปคน แต่เป็นรูปหมูป่าขนาดยักษ์ที่มีเขี้ยวโง้งสวยงาม หลายปีผ่านไป กิติกลายเป็นชายวัยกลางคนที่ประสบความสำเร็จ แต่เขายังคงฝันถึงเหตุการณ์วันนั้นเสมอ วันหนึ่ง เขาได้รับพัสดุจากนิรนาม ข้างในมีเพียงตะกรุดที่ทำจากเขี้ยวสัตว์ชิ้นเล็กๆ และจดหมายสั้นๆ เขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคยว่า ป่าดงพญาเย็นยังคงมีผู้เฝ้าอยู่ อย่าให้ใครกลับเข้ามาที่นี่อีก กิติมองออกไปนอกหน้าต่าง รู้ดีว่าในป่าลึกที่ใครๆต่างหวาดกลัว ยังคงมีพรานผู้หนึ่งที่ยอมสละความเป็นมนุษย์ เพื่อสะกดอาถรรพ์ร้ายไว้ใต้จิตวิญญาณของเขาตลอดกาล